มาตรา สองศูนย์แปด การชำระหนี้จะให้สำเร็จผลเป็นอย่างใด ลูกหนี้จะต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้เป็นอย่างนั้นโดยตรง วรรคสอง แต่ถ้าเจ้าหนี้ได้แสดงแก่ลูกหนี้ว่าจะไม่รับชำระหนี้ก็ดี หรือเพื่อที่จะชำระหนี้จำเป็นที่เจ้าหนี้จะต้องกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ดี ลูกหนี้จะบอกกล่าวแก่เจ้าหนี้ว่าได้เตรียมการที่จะชำระหนี้ไว้พร้อมเสร็จแล้ว ให้เจ้าหนี้รับชำระหนี้นั้น เท่านี้ก็นับว่าเป็นการเพียงพอแล้ว ในกรณีเช่นนี้ ท่านว่าคำบอกกล่าวของลูกหนี้นั้นก็เสมอกับคำขอปฏิบัติการชำระหนี้ วรรคแรก กฎหมายวางหลักไว้ว่า ในการขอปฏิบัติการชำระหนี้นั้น ถ้าจะให้สำเร็จผลเป็นอย่างใด ลูกหนี้ก็จะต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้เป็นอย่างนั้นโดยตรงต่อเจ้าหนี้ กล่าวคือ ลูกหนี้จะต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้ให้ถูกต้องตามสัญญาหรือตามข้อตกลงระหว่างกันนั่นเอง ซึ่งทั้งนี้จะต้องทำให้ถูกต้องตรงตามวัตถุประสงค์แห่งหนี้ด้วย มาตรา สองศูนย์แปด นี้บัญญัติขึ้นมาเพื่อขยายความตามมาตรา สองศูนย์เจ็ด อีกทีหนึ่ง วรรคสอง มีข้อยกเว้นด้วยกัน สอง กรณี กรณีที่หนึ่ง ถ้าเจ้าหนี้ได้แสดงแก่ลูกหนี้ว่าจะไม่รับชำระหนี้ กรณีที่สอง เพื่อที่จะชำระหนี้ เจ้าหนี้ต้องกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนการชำระหนี้ แต่เจ้าหนี้ไม่ได้กระทำการนั้น ทั้งสองกรณีนี้ ลูกหนี้เพียงแต่บอกกล่าวแก่เจ้าหนี้ว่าได้เตรียมการที่จะชำระหนี้ไว้พร้อมเสร็จแล้ว ให้เจ้าหนี้รับชำระหนี้นั้น คำบอกกล่าวของลูกหนี้มีผลเท่ากับคำขอปฏิบัติการชำระหนี้แล้ว โดยไม่จำเป็นที่จะต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้อย่างจริงจัง เพียงแต่มีความพร้อมที่จะชำระหนี้ได้เท่านั้นเอง ข้อสังเกต คำว่าเจ้าหนี้ได้แสดงแก่ลูกหนี้ ตามมาตรา สองศูนย์แปด วรรคสองนี้ กฎหมายไม่ได้กำหนดว่าต้องกระทำการอย่างใด ดังนั้นอาจแสดงโดยวาจา ลายลักษณ์อักษร หรือแสดงกิริยาอื่นใดโดยชัดแจ้งก็ได้ และข้อสังเกตอีกประการหนึ่งก็คือ หนี้ที่ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้ตามมาตรา สองศูนย์แปด วรรคสองนี้ ต้องเป็นหนี้ที่มีกำหนดเวลาชำระหนี้ไว้แน่นอน ไม่ใช่หนี้ที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาไว้ มาตรา สองศูนย์เก้า ถ้าได้กำหนดเวลาไว้เป็นแน่นอนเพื่อให้เจ้าหนี้กระทำการอันใด ท่านว่าที่จะขอปฏิบัติการชำระหนี้นั้น จะต้องทำก็แต่เมื่อเจ้าหนี้ทำการอันนั้นภายในเวลากำหนด มาตรานี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอปฏิบัติการชำระหนี้ของลูกหนี้ โดยถือเวลาเป็นสำคัญ กล่าวคือ ถ้าได้มีการกำหนดเวลาไว้แน่นอนให้เจ้าหนี้กระทำการอันใดภายในกำหนดเวลานั้น ถือว่าลูกหนี้จะขอปฏิบัติการชำระหนี้ก็ต่อเมื่อเจ้าหนี้ได้กระทำการอันนั้นภายในเวลากำหนด จึงเป็นกรณีที่ว่า ถ้าหากเจ้าหนี้ไม่ได้กระทำการอันนั้นภายในเวลาที่ได้กำหนดกันไว้ ลูกหนี้ก็ไม่จำเป็นต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้ และจะถือว่าลูกหนี้ผิดนัดในการไม่ชำระหนี้ หรือขอปฏิบัติการชำระหนี้ก็ไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ก ตกลงขายรถยนต์ให้ ข โดยมีข้อตกลงกันว่า ก จะส่งมอบรถยนต์ให้ ข ก็ต่อเมื่อ ข ได้สร้างโรงเก็บรถเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ดังนี้หาก ข ไม่สร้างโรงเก็บรถให้เสร็จตามกำหนด ก ก็ไม่จำเป็นต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้ต่อ ข ก จะขอปฏิบัติการชำระหนี้ก็ต่อเมื่อ ข ได้สร้างโรงเก็บรถได้เสร็จภายในกำหนดเวลา มาตรา สองหนึ่งศูนย์ ถ้าลูกหนี้จำต้องชำระหนี้ส่วนของตนต่อเมื่อเจ้าหนี้ชำระหนี้ตอบแทนด้วยไซร้ แม้ถึงว่าเจ้าหนี้จะได้เตรียมพร้อมที่จะรับชำระหนี้ตามที่ลูกหนี้ขอปฏิบัตินั้นแล้วก็ดี หากไม่เสนอที่จะทำการชำระหนี้ตอบแทนตามที่จะพึงต้องทำ เจ้าหนี้ก็เป็นอันได้ชื่อว่าผิดนัด มาตรานี้เป็นเรื่องของเจ้าหนี้ผิดนัด ในกรณีอันเกี่ยวกับสัญญาต่างตอบแทน โดยหลักแล้วสัญญาต่างตอบแทนนั้น จะมีผลให้ต่างฝ่ายต่างเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ซึ่งกันและกัน ดังนั้นเมื่อฝ่ายหนึ่งไม่ชำระหนี้ของตนให้แก่อีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายหลังก็ย่อมมีสิทธิที่จะไม่ชำระหนี้ของตนบ้าง และกรณีดังกล่าวนี้ จะเรียกว่าฝ่ายนั้นผิดนัดก็ไม่ได้ ซึ่งมาตรา สามหกเก้า ได้บัญญัติไว้ว่า ในสัญญาต่างตอบแทนนั้น คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งจะไม่ยอมชำระหนี้จนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะชำระหนี้หรือขอปฏิบัติการชำระหนี้ก็ได้ กรณีการผิดนัดของเจ้าหนี้ตามมาตรา สองหนึ่งศูนย์ นี้จะเกิดขึ้นได้ก็แต่ในเฉพาะหนี้ที่เป็นสัญญาต่างตอบแทนเท่านั้น เช่น สัญญาซื้อขายแลกเปลี่ยน เป็นต้น ซึ่งการผิดนัดของเจ้าหนี้ตามมาตรา สองหนึ่งศูนย์ นี้จะเกิดขึ้นเมื่อลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้ แต่เจ้าหนี้ไม่เสนอที่จะทำการชำระหนี้ตอบแทนตามที่พึงจะต้องทำ ดังนี้เจ้าหนี้จึงได้ชื่อว่าผิดนัด